ฟริงนะครับถ้าคุณได้ผ่านประสบการณ์การทำการสะกดจิตบำบัดมาแล้ว คงเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากกว่าการที่คุณเหมือนมีประสบการณ์นั่งสมาธินะครับ แล้วผมก็พูดไกด์คุณให้จินตนาการภาพตาม ไปเรื่อยๆนะครับงั้นถ้าคุณเข้าใจจริงๆกระบวนการที่ผ่านมาที่คุณได้มีประสบการณ์นะครับ ที่เขาเรียกว่า hypnotic suggestion นะครับหรือผมได้แนะนำให้คุณทำกระบวนตามขั้นตอนเวลาคุณผ่อนคลายนะครับอย่างที่บอกครับเวลาคุณผ่อนคลายคลื่นสมองคุณ drop ลงอยู่ใน wave คลื่นสมองอัลฟามันจะทำให้คุณผ่อน คลาย แล้วก็เปิดรับมากขึ้นสำหรับคำแนะนำดังนั้นนะครับในการที่ผมทำกระบวนการทั้งหมดมา แล้วแนะนำให้คุณปล่อยวางสภาวะอารมณ์ลบนั้น มันคือเทคนิคหนึ่งที่ทรงพลังมากๆครับ และขณะนี้ที่คุณได้ปล่อยวาง ก้อนหินบนหลังคุณแล้วนะครับ คุณพร้อมแล้วแหละที่จะสร้างตัวตนคุณขึ้นมาใหม่ พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วพิมพ์มาหน่อยว่าพร้อมนะครับ ผมรู้ถึงแม้หลาย ๆ คนอาจจะพิมพ์หรือไม่พิมพ์นะครับ ผมรู้ว่าวันนี้ตอนนี้คุณพร้อมแล้วแหละที่จะเรียนรู้ต่อในเรื่องของความสัมพันธ์จริงไม่จริงครับ ถ้าใช่นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เพราะหลังจากนี้คุณจะได้เรียนรู้อีก 15 เทคนิคที่ทรงพลังมาก ๆ ครับทุกท่านในการเปลี่ยนเสน่ห์ในตัวคุณ และเชื่อผมเถอะ 15 เทคนิคนี้ครับโคตรเพียงพอแล้ว ขออนุญาตใช้คำนี้เลยครับ โคตรเพียงพอแล้ว ในการที่ทำให้คนหนึ่งคนครับมีเสน่ห์ ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่ม เอา 15 ข้อนี้ให้แน่นทุกข้ออะโอ้โห ผมบอกเลย จบแล้ว จริงๆ คือครบจบที่นี่กับ Life Enricher จริงๆนะครับ ผมรวบรวมมาให้หมดแล้ว งั้นฝึกอย่างจริงจัง ตั้งใจฟัง ตั้งใจจดครับ 15 ข้อนี้ แล้วคุณวัด ว่าคุณน่ะทำข้อไหนได้ดี และทำข้อไหนไม่ดี แล้วลองฝึกเพิ่มขึ้นดู โอเคไหมครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ที่คุณจะสร้างเสน่ห์ในตัวคุณ มาเรามาเริ่มกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิป เลยครับ สวัสดีครับ
ผมจะไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับ เรื่องแรกก่อนเลยครับ ทุกวันนี้เวลาเรากินข้าวกับเพื่อนนะครับ เราจะชอบ ทำความรู้จักและแนะนำด้วย pattern เดิมๆ ถูกไหมครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อนทำไมต้องมีเสน่ห์ คุณว่าความสัมพันธ์ทำไมมันต้องมีเสน่ห์ครับ มันสำคัญยังไงอะ มันดึงดูดครับ โอ้โห ผู้หญิงคนนี้นี่มีเสน่ห์จริงๆเลยนะครับ ท่านอื่นครับ คิดว่าไงครับ มองแล้วอยากคุยด้วย มีอะไรอีกครับ ไม่น่าเบื่อ น่าสนใจ น่าสนใจ เหมือนพี่อาร์มจะบอกอะไรผมอยู่บางอย่างฮึบ นึกไม่ออกครับผม มีไหมครับ น่าค้นหาเยี่ยมเลย ใช่ครับ มีนักข่าวนะครับ ไปสัมภาษณ์นักการเมืองที่อังกฤษครับสองท่านนี้ครับ ในช่วงหนึ่งที่เขากำลังแข่งขันกันนะครับ Disraeli กับ Gladstone ครับ เขาเข้าไปสัมภาษณ์2คนนี้ครับและนี่คือ feedback ที่ นักข่าวตอบกลับมาครับว่า เขาชอบคนไหนมากกว่ากัน2คนนี้ นะครับ มาดูกันครับคนแรกครับคุยเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าหู คนคนนี้ Gladstone ฉลาดมาก คุยด้วยรู้สึกเป็นผู้ชายที่แบบ ฉลาดอะ สุดยอดเลยอะ ดูดีดูดีดูแบบดูเก่งดูฉลาด เขาคุยกับดิสลารีครับเขาบอกว่า เป็นผู้ชายที่น่ารักมากมีเสน่ห์มากๆคุยแล้วอ่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันอะเป็นคนฉลาด ต่างกันนะ และความรู้สึก ที่ดีที่เกิดขึ้นครับ นักข่าวบอกชัดเจนครับว่าความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นกับคนนี้มากกว่าเยอะเลย และมี influence หรือมีอิทธิพลต่อตัวเขาเยอะกว่าเยอะเลย คนเนี้ยคุยด้วยเรารู้สึกอุ้ยฉลาดจังเลย คนเนี้ยคุยด้วยเรารู้สึกว่าเฮ้ย ฉันน่ะฉลาด สรุป อะไรคือเสน่ห์เอ่ย?